อ๋อสวัสดียามเช้าๆครับ พี่น้องคนส่องป่าทุกผู้ทุกคน สวัสดีทั้งพี่น้องชาวไทยชาวลาวแล้วก็ชาวต่างประเทศคือเก่าล่ะพี่น้อง สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมเป็นกำลังแรงใจคนส่องป่า มาเดินทางเข้าป่าคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ ก็กันเสาร์วันที่ 22 มิถุนายนปี 65 ในช่วงเห็ดวายเด้อพี่น้องเห็ดบ่ค่อยหลาย มารอลุ้นนำกันว่าสิได้สิหมานบ่หลังจากเมื่อวานหายไปมื้อนึง มันเห็ดบ่ค่อยมีพี่น้องก็มีภารกิจนำ นี่ก็มาพ้อพี่พ้อน้องคือเก่า อ่ะมาลุ้นนำกันพี่น้อง หลังจากเมื่อวานก็หยุดไปมื้อหนึง เห็ดก็บ่ค่อยมีบ่ค่อยหลายดอกพี่น้อง มื้อนี้เดินทางเข้าป่าคือเก่ากับยายเกดคือเก่า
สวัสดีค่ะมาลุ้นเนาะจ้าว่าสิมานบ่มานมื้อนี้
ฝนบ่ตกพี่น้องรอฝนมาพุ่นล่ะ ค่อยสิบวมสิหลายเห็ด อ่ะดอกแรกแหกหมานของมื้อนี้พี่น้อง
ว่ามาเบิ่งเห็ดกอผัดมาพ้อเห็ดเผิงคาลายพี่น้อง
เป็นเผิงขาลาย
ดอกหนึ่งอยู่ลม
ใส่ละ เอาอีกดอกหนึงพี่น้องเป็นเผิงขาลาย หาลุ้นนำกันเด้อพี่น้องมื้อนี้ว่าสิได้สิหมานสิได้พอแกงบ่ เอาเห็ดกอดอกหนึงพี่น้อง
ค่อยเขาเก็บก่อนดิ
เขาเก็บก่อนเขาไต่แต่คืน มี FC ท่านหนึ่งทักบอกเมื่อวานนี่ว่าเห็ดกอเกิด ก็ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง ที่ห่างหายไปก็ทักทายทักบอก บางเทื่อมันก็อยากมาอยู่พี่น้องมีภาระ เฮ็ดกับบ่หลายนำ อีกดอกหนึงพี่น้องเผิงขาลาย
สิมานเห็ดเผิงคาลายบ่จักเนาะ
เอามันเห็นหยังก็เอา เข้าป่าพ่อได้พ้อพี่พ้อน้อง มีบ่ทั้งนั้น อีกดอกหนึงพี่น้อง
เสียงหยังเสียง
เผิงขาลายเนาะ เห็ดแดงอีกดอกหนึง เก็บถูกเห็ดเด้อพี่น้องช่วงนี้ ก็รอฝนมาสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงพุ่นละพี่น้องมันสิเกิดบูมอีกรอบหนึง ช่วงนี้เป็นฝนทิ้งช่วงแล้วพี่น้องตกก็เป็นฝนตกบ่หนักตกบ่แห้ง เห็ดกอบ่ มาโฮมที่เคยได้เคยหมานเด้อพี่น้องนี่เป็นโฮมเห็ดกอ ดอกบ่ทันใหญ่ปานใด
เกิดจังไดดอกกลมละดอกพี่น้อง
เห็ดแดงดอกหนึงพี่น้อง
เห็ดเผิงขมิ้น
เผิงขมิ้นบ่
เออ
เบิ่งสายตาพี่น้องเอ้ยเห็นเป็นเห็ดแดงน้ำหมาก เผิงขมิ้นอีกบ่
เออ
เผิงขมิ้นอีกดอกหนึง เล่มไปเรื่อยๆแล้วพี่น้องคาดว่า สิได้พอแกงอยู่ดอกคือ พ้อกันช่วงนี้ก็เป็นช่วงเห็ดบ่หลายเด้อพี่น้อง เข้าป่ามาพอได้พ้อพี่พ้อน้องพอได้คิดฮอดกันซื่อๆดอกพี่น้อง รอลุ้นนำกันช่วงเห็ดหลายพุ่นล่ะช่วงเห็ดบูมๆเอาขาลายอีกดอกหนึง
เท่าหลายอยู่
พี่น้องเห็ดบดเห็ดขอนบาดนี้
มันสิตัวให้ตายายเกดกินผู้บ่พี่น้อง <laughs> เมื่อวานยังไปออกเครื่องมาอยู่
มีแต่แนวพี่น้องเอ้ยช่วงนี้ยายเกดก็เจ็บขา คนส่องป่าก็ตาบ่ดี
ตัวให้ตะกันขึ้นผู้ว่าแม่นแน่เอาเด่นเต้าเป็นตะออกอยู่ได้ละมันเอา
มีสิทธิ์อยู่ได
นะเลาะนี่กับกัน รอทางแดงเนาะ
ถ้ามันบ่โดนฝนมันสิงามได้เห็ดบด
แม่น คือออกหน่อย
เปลี่ยนไม้ไปอีกไม้หนึ่งก่อนพี่น้อง รอลุ้นนำกันยาวๆเด้อพี่น้องมื้อนี้ สิได้พอแกงบ่ มันเป็นช่วงเห็ดบ่หลายพี่น้อง ฝนก็บ่ตกนำ รอลุ้นพุ่นล่ะพี่น้องตอน ฝนมาหนักๆพุ่นล่ะ ช่วงสภาพอากาศเปลี่ยนมันสิเกิดหลายเห็ด ตอนนี้ก็รอพ่อพี่พ่อน้องก่อนพี่น้อง นะเดินทางนำกันพี่น้อง ให้เกียรติยางก่อน เอาอีกดอกหนึ่งพี่น้อง <coughs> เอาเล่มพ่อได้แกงเด้อพี่น้องมื้อนี้ เกือบได้แกงแล้วบ่ยายเกด
ได้อ้อหน่อยนึงแล้วละ
รอหาเห็ดผึ่งจนทั่วถ้าบ่มีเดี๋ยวสิพาตามเบิ่งเห็ดบด รอลุ้นนำกันพี่น้องมื้อนี้แดงตามดอกหนึงพี่น้อง ข้างหลังดอกนี่ดอกหนึง
จะออกจังไดเนาะจูมก็มีบานก็มี
จูมงามอยู่ เอาผึ่งขมิ้นดอกหนึง
อุ้ยเล่มเป็นเล่มด้วยพี่น้องเลยเห็นไฟแห้ง
เอาเล่มพ่อได้แกงพี่น้อง พ่อได้พอพี่พอน้องนำ
ปกติวิ่งอยู่ด้วยเห็ดเผิง
แล้วก็ไล่อีกดอกหนึง
พอเล็กๆดอกงามขางามพี่น้อง
อู้ดอกงามเนาะดอกนี้ ที่พอหลายๆเนี่ย
เพราะว่าจะใส่เสือมันแน่นอนบอก
เสือมันกับมันใส่ได้ใส่โยนบ่มีเห็ดพี่น้องอาศัยความชำนาญจำห่มจำ ไม้ที่มันเกิดได้ล่ะพี่น้องหาเล่มพอได้แกง พอได้พอพี่พอน้องนำ เอาเห็ดแดงตามอีกดอกหนึงพี่น้อง เห็ดหยัง เอาหลังซ้ำอีกดอกหนึง คือเห็นยามมันหลายเด้เนาะ
ยามมันหลายบ่ได้แนมหมอ
ขาลายอีกดอกนึง
โอ้ยแต่ยังกินขาหมอ
มันออกหน่อยเนาะ ออกหน่อยยังก็อยากก็มีบ่
นี่จุ่มนึง
อีกจุ่มหนึ่งพี่น้อง
กันว่าบ่ออกก็ยังมีจุ่มอยู่พี่น้องเอ้ย
นี่ออกอยู่แต่ออกบ่หลาย อุณหภูมิมันบ่ได้ อีกดอกหนึง ผึ้งขาลาย
โอ้เล่มเป็นเล่มเด้อพี่น้องเอ้ยมัน
ช่วงมันออกหลายบ่สนเด้อพี่น้องดอกแบบนี้
มาแล้วรุ่นจังซี่ไผสิ
เมินเลย ช่วงบ่มีก็เก็บไปก่อนล่ะพี่น้อง อีกดอกหนึง
เจ้าของมันก็เฝ้าดีเนาะ
มันเกิดบ่หลายอิหยังก็อยาก หอยทากหอยเดือล่ะพี่น้องหลักๆกินเห็ด อีกดอกหนึงผึ้งขาลายอู้งามเนาะ
นี่งามดี
ได้จักตาเด้พี่น้องดอกแบบนี้
บ่ได้ดอกรุ่น
บ่แน่เด้อพี่น้องแดดๆแบบนี้ ถ้าอุณหภูมิเปลี่ยนสิมีฝนมาบ่แน่อาจผึ้งแดงข้ามสิเกิด ถ้าผึ้งแดงข้ามเกิดเกิดหลายเด้อพี่น้องเกิดเป็นโม คอยรอลุ้นพี่น้องเอาจุ่มหนึ่งยางงามเลย อู้เนาะได้จักตาบางเด้ เอาอีกดอกหนึงผึ้งขาลาย
เต็มตาเร็วอยู่กับรุ่นนี้เนาะ
รุ่นนี้เต็มตาเร็วอยู่นี่
เก้าดอกก็เกือบเต็มแล้ว
ผึ้งดำดอกหนึง
ปกติออกหลายได้ในนี่ นี่เห็ดขาวดิน
ขาวดินบ่ อ๋อพุ่น
เต็มเบิดทุกเห็ดเด้อพี่น้องเลย
เอาถูกเห็ดเด้อพี่น้อง
กันบ่มากก็คือฮอด FC คือเก่ามาพอได้พอหนาพี่น้อง
เมื่อได้หายไปพี่น้องก็ถามหาก็ขอบคุณหลายๆพี่น้อง ที่เป็นห่วงเป็นใยที่คิดฮอดคิดถึงล่ะพี่น้อง วันนี้มีโอกาสกับพาใจเกตเขาป่าเฮ็ดอาจสิบ่หลายเด้อพี่น้องอาจสิบ่อลังการปานใด ก็เลาะพ่อได้พ่อพี่พ่อน้องแล้วพี่น้อง ผึ้งดำจูมหนึ่งงามแห้งพี่น้องคุณ
ออกหน่อยเนาะตะกี้หลายหลายพี่น้อง
แต่ก่อนเกิดเต็มโพน มันคนเก็บมันหลาย สภาพอากาศบ่เป็นใจน้ำล่ะ
เป็นน้ำปีมีทางผุดมีอยู่
โดนแดดจนหลังแตกเนาะ
เอาไป
ดอกหนึงพี่น้อง เล่มไปเล่มมาก็สิได้แกงย่อนอยู่เด้อพี่น้องนั่น
เป็ดนี้น้ำมันหลายเนาะ
ยามมันหลายมีตำหนิแหน่บ่เอาเลยเนาะ
เหลือเอาขนาด
ช่วงบ่มีก็เก็บตามสภาพเฮ็ดนั่นล่ะพี่น้อง ได้สำใดก็เอา อย่างงามเลยเนาะ
งามเนาะเสียดายพี่น้องเลยเล่มเป็นเล่ม
น่าสิพอหลายๆแน่
เออ
ฮะรออีกบ่โดนดอกนี่จนเถาเนาะ
ได้แกง
แกงได้ปะ
แกงได้
อ๋อได้อยู่ เอาผึ้งดำพี่น้อง จุ่มงามแฮงเนาะ
ว่าบ่ออกก็ยังจุ่มอยู่
พุ่นจุ่มหนึ่งพี่น้อง
จื้อหมองบ่หูเลยเด่น
ใส่จำหมองมันได้
เบิ่งคักๆ
เล่มไปเรื่อยๆแล้วพี่น้องก็ถือว่าพอได้แกงอยู่ หลังซ้ำ
ห่างก็เอาเด้อพี่น้อง
<laughs> เก็บเห็ดห่าง เก็บเห็ดห่างเด้อพี่น้องมื้อนี้
ห่างเพิ่นโคตร
ห่างบ่เอาดอกตัวนี้ มันห่างโพด เอาเปลี่ยนไม้เด้อพี่น้องบัดนี้ เปลี่ยนไม้ลงเลาะตามป่ายางนา เลาะลำห้วย ไปทุกไม้ละพี่น้อง พอได้แกง ลงมาป่ายางนามาเบิ่งเห็ดตับเต่าพี่น้อง ตอนนี้ยายเกดพ้อจักดอกยายเกด
สาม
สามดอก
เออ อยู่พุ่นดอกหนึ่ง
ดอกงามอยู่ตัวละ
งามอยู่ หังออกบ่จริงบ่จัง
<laughs> ออกบ่หลายเนาะ
เออ
ปกติถ้าเกิดหลายเต็มเลยเด้อพี่น้อง
เต็มแถวนี่ บ่มีตา
มีแต่เห็ดตับเต่าแล้วนี่
สี่ดอกหนึ่ง
แต่มันเกิดบ่จริง ดอกหนึ่ง
แต่มันออกในโพนนี่เต็มเลย
นั่นดอกหนึ่งนะ เห็นบ่มาแม่นสิหมานอยู่บ่
โอ้ สิไปยังไง
<laughs> ไปเบิ่งบ่คมนั่น
ไปติล่ะ
พุ่นดอกหนึ่งพุ่น นั่นบ่ทันใหญ่เด้น่ะ
หลายดอกอยู่
โอ้ หลายดอกอยู่ตัวน่ะ
หน่อยก็เอาเด้อพี่น้อง คันเอารถขามได้ของใครเนาะ
หาดีๆเบิ่ง มันดอกบ่ทันใหญ่บ่เห็น มันยังหย่อนอยู่เด้อบาดนี้ พุ่นดอกหนึ่ง
อีกดอกหนึ่ง
นี่ดอกหนึ่งบ่ทันใหญ่ โอ้ แต่มันเป็นดอกบางเนาะ
แม่น บ่คือหน้านั่น
ดอกหนึ่งแม่นบ่
แม่น
ตัวนี้ผึ้งแดงป่ายางเด้อพี่น้อง
แดงป่ายาง
แดงขาขน
โอ้ งามตัวเลยเนาะ
มาเกิดตามป่ายางนาพี่น้อง แดงตัวนี้กินได้คือกัน ผึ้งหยังยายเกด
ผึ้งข้าวเจ้า
ผึ้งข้าวเจ้า เบิ่งใต้ท้องเบิ่ง โอ้ นี่ผึ้งข้าวเจ้าพี่น้อง กินได้คือกัน
กินได้
เอา เลาะหลายไม้แน่เด้อพี่น้องมื้อนี้ พ้อพี่พ้อน้องยาวๆแน่ เห็ดอาจสิบ่ได้บ่หมานพี่น้อง แต่อาจสิพอได้แกงอยู่ดอก คือลุ้นนำกันจนฮอดท้ายคลิปพุ้นละพี่น้อง ผึ้งแดงป่ายาง แกงแซ่บคือกันพี่น้องนี่ ตอนนี้ยายเกดก็ย่างมุ่งหน้าใส่ไม้เห็ดตับเต่าแล้วพี่น้อง บ่ฮู้ว่าสิได้สิหมานหรือบ่ ก็ฮอดฮ่มฮอดไม้พุ้นละพี่น้องค่อยสิฮู้ ถ้าไปฮอดไม้บ่มีก็คือสิแม่นกลับบ้านเด้อพี่น้องบ้าน ผึ้งแดง
เริ่มใหม่
แดงป่ายาง ผึ้งแดง โอ้ แดงคือเก่าพี่น้อง
มันแม่นสิเริ่มบ่เห็ดนี่
ผึ้งแดงอื่นก็สิเกิดนำมาจากเนาะ เดายากพี่น้องปีนี้พี่น้อง
โอ้ย สมบูรณ์ขนาด ดอกใหญ่
เห็ดเกิดตามป่ายางงามเด้ ผุ้นดอกหนึ่งพี่น้อง ตับเต่าบ่ทันเห็นเนาะ แดงพี่น้อง เก็บทุกเห็ดเนาะมื้อนี้
เก็บทุกเห็ด
<laughs> ปานนั้นยังบ่ทันเต็มตาอยู่เด้อพี่น้อง
พอได้แกงรวมกัน
<laughs> พอได้แกง หมานผึ้งแดงอันนี้บ่ลงป่าย่างนี่
ดีแล้ว อันมันเป็นอันหนึ่งใบแล้วมันสิออกข้ามๆ มันเห็นสมัยตะกี้อยู่ดอนเนาะ
เห็ดตับเต่าบ่
โอ้ยเนาะ แต่มันกินเนาะ
ยังแท้มันพี่น้อง มันเกิดหน่อย
เกิดหน่อยแฮงยังก็กิน
ย่างมาตั้งไกลมาพ้อดอกเดียวยังแท้ซ้ำ เห็ดตับเต่าบ่
เห็ดตับเต่า โอ้ย
ตกฝั่งห้องเด้อ เกิดก็เกิดฝั่งห้องเนาะ โอ้ นี่ดอกหนึ่ง เห็นอยู่บ่นี่
ดอก
เกือบเหยียบตัวนี้ ดอกน้อยๆ คันว่าบ่เกิดก็มีดอกน้อยอยู่พี่น้องนะ
ทีมัน ทีก็มีอยู่ของบ่หลาย โอ้ย น่าสิได้จักตาได้ลุ้น เดี๋ยวเด้อ
นั่นดอกหนึ่งเนาะ
ตกนี่ก็ไคอยู่ดอกมีน้ำอยู่
ตกก็สิเป็นหยังเย็นซ้ำ
พี่ ดอกหนึ่ง
เนาะ นี่ดอกหนึ่ง
โอ้ย ดอกใหญ่บ่เห็น เพิ่นไปเห็นดอกน้อยในฝั่ง
ย่างข้ามไปเนาะ
ข้ามเลย
เอ้า นี่ดอกหนึ่งพี่น้อง สองดอก
สองดอกแพ็คคู่ โอ้ สิได้แกงหย่อนนี่กัน
ออกบ่จริงปานใดเด้อพี่น้อง อุณหภูมิมันบ่ได้ เล่มไปเล่มมามันสิได้แกงใหญ่อยู่บ่บัดนี้
โอ้ย ได้แกงแล้ว
ฮะ รุ่นพี่น้องรุ่น ผึ้งแดงปลาย่างอีกดอกหนึ่ง
อู้ สีงามขนาดเนาะ
สีขึ้นกล่องดีแฮง
เพิ่งเขา
เพิ่งเขาบ่
โอ้ เก็บเทละดอกก็สิ <laughs> เพิ่งตาใหญ่
เอาไปมาได้แกงเนาะ เล่มไปเล่มมาก็ได้แกงใหญ่อยู่เด้อพี่น้อง
เพิ่งกะตาใหญ่
เอาเก็บตามสภาพเห็ดล่ะพี่น้อง มันเป็นช่วงเห็ดบ่ค่อยมีปานใด รอสภาพอากาศเปลี่ยนเป็นฝนมาพุ้นล่ะพี่น้อง ค่อยรอลุ้นช่วงบุมๆ อีกรอบหนึ่ง บ่กล้าข้ามวันนี้นี่ <laughs> เอา คือสิแม่นข้ามน้ำกลับไปหารถเดินทางกลับเด้อพี่น้องบัดนี้ ยอดเห็ดที่ได้ที่มันก็คือสีซ้ำเห็นในคลิปล่ะพี่น้อง บ่มันปานใด มันเป็นช่วงเห็ดวาย ก็ค่อยรอลุ้นพี่น้อง ช่วงเห็ดบูมๆ ถ้ามีฝนมาหนักๆ คาดว่าสิบูมอีกอยู่ดอกพี่น้อง สำหรับคลิปวันที่ 22 มิถุนาปี 65 ก็สิแม่นฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้อง บัดนี้เดินทางกลับบ้านก่อน ยอดเห็ดที่ได้ที่มันก็ได้แกงใหญ่อยู่พี่น้อง เปลี่ยนจักหมายยายเกด สามสี่หมายเนาะ
เอาจนเมื่อย
นะ ช่วงเห็ดวายก็สิประมาณนี้ล่ะพี่น้อง เอาเป็นวิธีหาอยู่หากินพี่น้อง หากินอาศัยธรรมชาตินี่ล่ะพี่น้อง สภาพอากาศได้มันก็เกิด สภาพอากาศบ่ได้มันก็บ่เกิดเห็ดพี่น้อง บังคับมันบ่ได้ ได้ส่ำนี้หมานส่ำนี้ก็ถือว่าสุดยอดอยู่พี่น้อง มันเป็นช่วงเห็ดบ่มี เอากลับบ้านก่อนพี่น้องบาดนี้ ชื่นชอบวิดีโอจังไดก็ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากคนส่องป่า คนส่องป่าขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์พี่น้อง ทุกกำลังแรงใจทุกคอมเมนต์ทุกคำติชม คอยรอลุ้นกับคนส่องป่ากับยายเกดใหม่พี่น้อง คาดว่าอีกบ่โดนดอกพี่น้อง บูมอีกแน่นอน บ่สิงหากับกันยานี่ล่ะ แม่นบ่ยายเกด <laughs> เอากลับบ้านมานี่
สวัสดีค่ะ
เอาเข้าป่าพอได้พ้อพี่พ้อน้องพี่น้อง ห่างหายไปพักนี่ห่างหายบ่อยพี่น้อง เขาตรวจวัดสายตานำ เอาค่อยพ้อกันใหม่พี่น้อง กลับบ้านก่อน สวัสดีครับ